สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ About Tech Learning Center นะครับ ผมเจอกันแบบนี้นะฮะ วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับ ตอนหัวค่ำนะครับ มาอัปเดตพูดคุยกันสบายๆครับ ในเรื่องราวของการลงทุนเทคโนโลยีต่างๆนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็นะ ผมก็จะเน้นเรื่องแนวคิดด้านการลงทุนนั่นเองนะครับผม ก็ใครที่อยากที่จะเข้าร่วมในกลุ่มใน Facebook นะครับ เพื่อติดตามคลิปต่างๆนะครับ รวมถึงคอนเทนต์ต่างๆด้วยเนี่ย ก็สามารถเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้แล้วก็กดไปที่ลิงก์ขอเข้าร่วมกลุ่มได้เลยครับ เรียนฟรีฮะนะครับ ชื่อว่ากลุ่ม About Tech นั่นแหละนะครับ ก็ไปกดเข้าได้นะครับ ในกลุ่มจะมีสอนเรื่องของ Robot Trade ด้วยนะคริปโตนะครับ ก็เรียนรู้เองนะครับ เทรดเองนะ ความเสี่ยงก็รับผิดชอบด้วยตัวเองนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของ Forex นะครับ ในเรื่องของ Forex พื้นฐานจนถึงเรื่องของเครื่องมือนะที่บอกว่าครบครันที่สุดในประเทศนี้แล้ว จริงๆ พูดเรื่องจริงนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ใครอยากเทรดแล้วความเสี่ยงต่ำนะครับ มีโอกาสทำกำไรได้ มีเครื่องมือช่วยเยอะๆ ทำให้คุณไม่ต้องนั่งเฝ้าจออยู่คนเดียวแล้วก็เหงานะฮะ นะ มีตัวช่วยช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องนั่งปวดหลังปวดตานะฮะ ก็เข้ากลุ่มนะ WiArmy นะครับ ซึ่งก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เช่นกัน กดเข้าไปได้เลยฮะ เรียนรู้ฟรีครับ อยากใช้ก็บอกผมก็แล้วกันนะจ๊ะ โอเค วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่า ทำไมต้องพูด เพราะเจอจนเบื่อนะครับ นักเทรดส่วนใหญ่ครับ ชิบหายด้วยตัวเอง นี่เรื่องจริงนะ ย้ำคำนี้เลยฮะ ชิบหายด้วยตัวเองนะครับ คืออย่างนี้ฮะ จากประสบการณ์ที่ที่อยู่กับสายการลงทุนเนี่ย กับการสอนเรื่องการเทรด เรื่อง Forex ผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะ บอกก่อน ผมไม่ใช่โค้ช อย่าเรียกผมโค้ช ใครเรียกผมโค้ช ผมต้องบอกเลยคุณโคตรเสียมารยาท ผมไม่ใช่โค้ช โอเค อย่าเรียกผมอย่างนั้น ผมแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ โอเคครับ เอ่อ หลายคนนะที่เข้ามาในวงการ การลงทุนนะฮะ อย่างเช่นตลาด Forex ตลาดหุ้น ตลาดคริปโต ตลาดอะไรก็ตามอ่ะที่มันต้องเทรดอ่ะนะที่มันต้องซื้อขายนะ กดเข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วก็เทรดเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เข้ามาเนี่ย นะฮะร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ คือคนที่อยาก อยากได้เงิน อยากได้กำไร อยากรวยทางลัด อยากได้แบบ อยากหาเงินง่ายๆนะครับแต่มันจะมีคนอยู่น้อยนิดมากครับ ไม่ถึงสิบ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ตั้งใจศึกษาข้อมูล ศึกษาการใช้งานการเทรดต่างๆ อย่างคล่องนะฮะ หรือเรียกว่าเป็นอาจารย์หรือเป็น master trade ได้อะไรเงี้ย น้อยมากนะฮะ ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยที่เก่งขนาดนั้น อีกประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบเทรดเป็นน่ะ รู้เรื่องนะครับ อีกประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหยื่อ เหยื่อจริงๆฮะ ที่เข้ามาพร้อมพอร์ตแตก คือส่วนใหญ่เข้ามาเนี่ย พกความโลภเข้ามากันแบบเต็ม max เลยนะครับ พูดง่ายคือกูมีเท่าไหร่กูพร้อมแลกอ่ะ กูพร้อมเสียอะไรแบบเนี้ยนะฮะ คืออย่าเอางี้อย่าเพิ่งโทษเรื่องของสภาวะตลาดนะอย่าเพิ่งโทษเรื่องสงครามอย่าเพิ่งโทษเรื่อง อะไรอ่ะเรื่อง เรื่องทฤษฎีกราฟนู่นนี่อย่าเพิ่งไปโทษเรื่องนั้น เรื่องสำคัญที่สุดเลยนะคือเรื่องของตัวเอง หลายคนฮะอยากเทรดแม้จะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันกดเทรดยังไง ไม่รู้เลยว่า buy คืออะไร sell คืออะไรไม่รู้เลย นะครับ ไม่รู้เลยแบบว่า กราฟแบบนี้เขาเรียกอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดง่ายคือเรื่องพื้นฐานนะไม่รู้เลย แล้วก็ พอบางคนนะครับแสวงหาเครื่องมือที่ช่วยให้ทำงานง่ายอาจจะเป็น indicator ก็ได้อะนะครับเป็น อี เอ ก็ได้เป็น เอ ไอ เป็นอะไรก็ได้ พอได้เครื่องมือเหล่านี้มาก็คิดว่ามันจะแบบวิเศษวิโสจนสามารถเนรมิตทุกอย่างให้ได้นะครับ โดยที่ไม่เรียนรู้แล้วก็ใช้มั่วๆสุดท้ายก็พัง เนี่ย มันคือตัวเองล้วนๆนะครับ มันคือความที่เราไม่ยอมศึกษามันมันคือความที่เราใช้มันแบบ ไร้ความรับผิดชอบอะ เหมือนคุณมีรถ Lamborghini หนึ่งคันอะแต่คุณขับไม่เป็นอะ รถมันก็วิ่งไม่ได้หรือต่อให้คุณขับเป็นแต่คุณไม่มีไม่มี skill พอในการขับรถซูเปอร์คาร์ คุณขับห่วยแตก ขับรถถูกๆยังชนเลยอ่ะพอไปขับรถแพงๆไม่เหลือเหมือนกันก็ก็ตายห่าได้เหมือนกัน ฉะนั้น เอาจริงๆครับถ้าคนที่เขา เขาเข้าใจเขาเขาฝึกฝนเขามุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย skill เขาเนี่ยมันก็จะ สูงกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วแม้ว่าจะมีเครื่องมือช่วยหรือไม่มีก็ตาม แต่ยิ่งถ้ามีเครื่องมือช่วยเข้าไปอีกแล้วเขาเข้าใจมากขึ้นนะโอ้โหมันเหมือนมันเหมือนเสือติดปีก แต่สำหรับคนที่ไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ แล้วยังพยายามจะแบบโอ้โหใจร้อนนะฮะ พูดง่ายคือดื้อไม่เข้าใจก็ยังดื้อด้านดื้อดึงนะครับไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เนี่ย มันนำพาคุณไปสู่หายนะได้ง่ายๆเลยผมถึงบอกว่านักเทรดส่วนใหญ่ที่เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะที่ผมพูดไปเนี่ยนิสัยแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ชิบหายด้วยตัวเองล้วนๆฮะพอแตกเงินไม่เหลือ นะครับ เตือนไม่ฟังอะไรแบบนี้สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็มาบอกว่าการเทรด forex ไม่ดีการเทรดคริปโตไม่ดีการเทรดหุ้นไม่ดีการพูดง่ายคือการลงทุนไม่ดีสักอย่าง ตัวกูถูกที่สุดอะไรแบบนี้ ผมว่าอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าจะมีใคร เตือนสติคุณแบบนี้ไหม หรือกล้าพูดแบบนี้ไหม นะครับ หรือหลายคนก็ตามที่ที่อาจจะเป็นคนที่เอ่อผมเคยเจอผมแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยกันได้สอนกันเนี่ยเรื่องการ การเทรดต่างๆเนี่ยแต่เรื่องลงทุนนี้คุณไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะ ผมไม่รู้แหละว่าเอาเป็นว่าใครที่เคยเจอผมมาผมก็ขอเตือนเตือนผ่านตรงนี้เลยถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่เก่งมากพอจงเรียนรู้ให้มากขึ้นเพื่อให้เก่งขึ้น ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่สามารถเข้าใจหรือว่าเชี่ยวชาญได้มากกว่าเครื่องมือที่มันมาช่วยคุณในการเทรดได้ ก็อย่าดื้อด้านทำตัวเหนือเก่งเหนือเครื่องมือ แล้วก็ไปแทรกแซงเครื่องมือจนมันพังจนมันเละเทะ นะครับทั้งหมดนั้นมันไม่ได้ผิดที่อะไรมันผิดที่ตัวเรา นะครับไม่ว่าเราจะเวลาเราเดินทางครับ บนบนบนเส้นทางสู่ความสำเร็จเนี่ยเราอาจจะต้องหกล้มอาจจะต้องเจออุปสรรคมากมายอ่ะ หลายคนนะฮะไม่โทษตัวเองนะเวลาหกล้มโทษคนรอบข้างโทษสิ่งแวดล้อมโทษถนนที่มันขรุขระเป็นหลุมโทษนั่นโทษนี่แต่ผมจะบอกเลยนะครับว่า สิ่งที่ที่ควรที่สุดนะคือการโทษตัวเองครับ แต่คุณไม่ใช่ว่าโทษตัวเองแล้วต้องมานั่งโอ้กูเป็นไอ้ขี้แพ้แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่ แต่ให้คุณบอกตัวเองครับว่าเออกูผิดเองอะที่กูล้ม แล้วก็หาสาเหตุว่าล้มเพราะอะไรอ๋อพลาดเรื่องอะไร และจำเป็นบทเรียนครับนั่นคือประสบการณ์ของคุณคุณจะได้โตขึ้นแล้วคุณก็แก้ไขมันซะแล้วอย่าผิดซ้ำซาก อะไรไม่ดีก็อย่าทำอะไรแบบเนี้ย นะครับ ต่อให้ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อถ้าคุณมีสติอ่ะคุณเดินคุณดูก้าวของคุณแต่ละก้าวอ่ะคุณก็ไม่ลงหลุมลงบ่อถูกไหม มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละฮะที่มันจะเดินลงหลุมบ่อซ้ำๆทั้งที่มีตาตาก็ตาก็ไม่บอดก็เห็นอยู่แต่ก็ยังจะเดินลงหลุมไป เดินให้ขามันพลิกมันแพลงไปถูกไหม ไอ้คนประเภทนี้ นั่นแหละฮะมันคือตัวเองนำพาความชิบหาย ฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่บนเส้นทางไหนก็ตามไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามให้กลับมา บอกตัวเองก่อนว่าเออกูผิดเอง แล้วมาดูกันว่ากูผิดตรงไหนผิดอะไรอะต้องแก้ยังไง อ๋ออันนี้คือสิ่งที่ฉันพลาดอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ควรทำอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่ฮะลุกขึ้นใหม่เริ่มใหม่ลุยใหม่คุณจะโตขึ้นคุณจะลุกขึ้นได้แบบคนที่แกร่งขึ้นแล้วก็โตขึ้นอีกระดับหนึ่งอะ กว่าจะคุณจะถึงเส้นชัยได้นะคุณจะมีประสบการณ์ มากมายเอาไว้สอนคนอีกเยอะแยะมากมายฮะ นักเทรดที่เขาเป็นนักเทรดเก่งๆเนี่ย นะครับนักลงทุนที่เขาเก่งๆเนี่ยกว่าเขาจะถึงจุดนั้นได้เขาผ่านอะไรมาเยอะมากครับเขาต้องเจ็บมาสารพัดกว่าเขาจะกลายเป็นเทพในการเทรดหรือ เป็นโอ้โหพูดง่ายคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะที่แม่งเก่งจริง แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นจะประสบความสำเร็จไม่ได้คือบางทีเราอาจจะไม่ต้องไม่ต้องเก่งที่สุดขนาดนั้นก็ได้ครับ คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีด้วยหลายองค์ประกอบหนึ่งเก่งด้วยตัวเองกับหรือสองเก่งด้วยเฮงด้วยพึ่งพาคนเก่งด้วยอ่ะหรือสาม รวมทุกอย่างเลยเก่งด้วยเฮงด้วยพึ่งพาคนเก่งด้วยมีเครื่องมือดีๆด้วยถูกอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะ รู้จักคว้าโอกาสเนี่ยมันก็ทำให้สำเร็จได้หรือบางคนอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่รู้จักใช้คนเก่งพึ่งพาคนเก่งมีทีมที่ดีมีทุกอย่างรอบแวดล้อมที่ดีมันก็สำเร็จได้ ปัจจัยความสำเร็จมันมีได้หลายแบบคนที่เก่งที่สุดก็ไม่ได้แปลว่าสำเร็จที่สุดนะ จำไว้นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่ควรจะละได้คือเรื่องของอีโก้นะครับ ถ้าคุณเอาอีโก้ออกไปได้ คุณจะฉลาดขึ้น คุณจะไม่โง่ ความโง่คุณจะลดลง แต่ถ้าคุณมีอีโก้เยอะๆ คุณจะมีความโง่เต็มไปหมดเลย แล้วคุณก็จะไม่รู้ด้วยว่าตัวเองอะโง่ เพราะคุณจะคิดว่าคุณถูกเสมอ โอเคไหม นะครับ ผมไม่ได้เก่งที่สุด ผมมาโง่หลายเรื่อง แม้แต่เรื่องการเทรด ผมก็ไม่ใช่คนที่เทรดเก่ง แต่ผมรู้จัก พึ่งพาคนที่เก่ง พึ่งพาเครื่องมือที่ดี พยายามแสวงหา แม้ว่ามันจะมีความผิดพลาด แต่ทุกความผิดพลาดที่เราเคยเผชิญมา มันคือบทเรียนครับ มันคืออุปสรรคที่สอนเรา มันทำให้เราโตขึ้นและเข้าใจว่าอะไรที่เราควรจะระวัง อะไรที่เราควรจะจะนำมาพิจารณา แล้วก็ดูว่า อ๋อ อันนี้คือ แท้ อันนี้คือเทียม อะไรแบบเนี้ย มันทำให้ผมโตขึ้น ไปทีละนิดทีละนิด แล้วพอวันหนึ่งเรา เราเริ่มกลับมายืนได้ใหม่ มันจะกลายเป็นการลุกขึ้นยืนใน ได้ใหม่ในในในครั้งที่มันมันมั่นคงกว่าเดิม มันแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ นี่คือสิ่งที่มันสอนกันไม่ได้นะ คุณต้องสัมผัสด้วยตัวเองเท่านั้นนะ คุณต้อง ต้องเผชิญมันด้วยตัวเองเท่านั้นคุณถึงจะเข้าใจ ฉะนั้นใครที่อยู่ในสายเทรดตอนนี้ผมอยากจะบอกเลยว่าอย่างเดียวเลยนะครับ อย่าพยายามทำให้ตัวเองชิบหายด้วยตัวเอง นะครับ มีสติ นะ อย่าแบบกล้าได้กล้าเสียจนแบบเหมือนเล่นการพนันน่ะ อย่านะครับ มีสติ นะ เขาบอกให้ทำ เอ็ม เอ็ม ก็ทำซะ Money Management นะครับ หรือสำคัญที่สุดคือควบคุมความโลภของตัวเอง รู้จักคำว่าพอไหม ถ้าคุณรู้จักคำว่าพอ คุณจะไม่จะไม่ชิบหายเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักคำว่าพอ มีแต่คำว่าจะเอาอีก จะเอาอีก จะเอาอีก มีเท่าไหร่มันก็หมดครับ นี่คือเรื่องจริง นะครับ ฝากไว้จริงๆนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมต้องเตือนแบบนี้ร้ายๆแรงๆอย่างเงี้ย ให้เยอะที่สุดเพราะอะไร ผมรู้แหละคนไม่ค่อยชอบ ฟังเรื่องร้ายๆ หรือฟังแล้วมันแบบอาจจะรู้สึกแสลงใจ แต่นี่คือสิ่งเดียวฮะที่จะเตือนสติพวกคุณได้ ให้คุณรอดตายได้บนเส้นทางของการเป็นนักลงทุน หรือนักเทรด นะครับ อย่าเชื่อ ทุกอย่างที่เห็น แต่ให้วิเคราะห์ให้มาก มันอาจจะดีจริงหรือไม่ดีจริงก็ได้ ฉะนั้น อย่ามองแค่ผลลัพธ์ที่เขาโชว์ว่าสำเร็จ ให้คุณไปดูว่าเขาทำยังไง และทำได้จริงหรือเปล่า อืม ดูก่อนว่าเขาทำยังไงถึงสำเร็จแบบนั้น หรือ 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 หรือลุกขึ้นมาได้ยังไง หรือถ้าเกิดเขาแสดงให้เราดูไม่ได้แปลว่า อ้าว ของปลอมนี่หว่า มึงไปก๊อปใครเข้ามา นึกออกไหมฮะ ทุกความสำเร็จมันจะมีที่มา มันจะสืบค้นได้ ฉะนั้นอย่าเชื่อทุกอย่างที่คุณเห็นในโลกโซเชียล อย่าเชื่อทุกอย่างที่คนเอามาโชว์ให้คุณดู อย่าเชื่อภาพที่เห็นเพียงอย่างเดียว แต่ให้ดูต้นเหตุที่มาของมันด้วย โอเคนะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ยังไงถ้าคิดว่าผมพูดแล้วเออมีสาระกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะฮะ นะ ส่งต่อให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกัน กด subscribe กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะ ทุกวันจันทร์และก็วันศุกร์กับกลุ่ม About Tech นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ